ที่มุก
คือก็อุทธรณ์กันทั้งศาลอุทธรณ์แล้วก็ฎีกานี่คือบรรยากาศที่บ้านกกอกนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆคือบ้านของลุงพลกับป้าแตนอันนี้เงียบแล้วเพราะเจ้าตัวก็ไม่อยู่
อืม
YouTube ก็ตามไปที่สกลนครส่วนบ้านของคนอื่นๆเนี่ยเขาก็มีการขึ้นป้ายไว้แบบนี้แล้วชาวบ้านก็จับกลุ่มพูดคุยกัน
ค่ะ
คือพูดคุยกันถึงเรื่องของคดีความที่เกิดขึ้นแล้วทีมข่าวเราไปดูตรงบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็น ลานปู่ปาริจิตนาคราชที่ก่อนหน้านี้จุดแรกที่เขาสร้างคือสร้างแถวหน้าบ้านลุงพลจำได้ไหม
อืม อ๋อ ค่ะจำได้จำได้
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยซึ่งวันนี้เป็นป่ารกป่าหญ้าและวัชพืชขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วภาพที่เห็นนะชาวบ้านก็ยังคงตามคดีนี้เพราะทุกคนก็รู้แหละว่ามันเป็นคดีที่ยาวนานมา3 ปีและคงจะต้องยาวนานอีกสักพักใหญ่กว่าจะสู้กันถึงชั้นฎีกานะฮะ
วันนี้จริงๆชาวบ้านเมื่อกี้เห็นโทรศัพท์มือถือใช่ไหมติดตามข่าวอยู่เพราะจริงๆแล้ว
ครับคือหลักฐานสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของไทม์ไลน์ของลุงพล
อืม
ว่าวันที่น้องชมพู่หาย 11 พฤษภาคม 2563 ตั้งแต่เช้าเลยที่เขาสงสัยว่าน้องชมพู่น่าจะหายไปช่วงประมาณ 9 โมงเศษๆตัวลุงพลไปไหน
ค่ะ
แล้วตอนประมาณช่วงบ่ายบ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 3เนี่ยลุงพลไปไหน คุณผู้ชมฮะล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้ภาพหลักฐานนะครับเป็นภาพที่ถอดออกมาจากกล้องวงจรปิด เห็นการเดินทางของลุงพลเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมวันที่น้องหายเนี่ย
ค่ะ
คือจะเห็นว่าลุงพลนะครับหลักฐานนี้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับคำให้การที่ลุงพลอ้างบอกว่าตัวเองอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เมื่อไหร่และมีใครเกี่ยวข้องบ้างซึ่งเป็นไปตามไทม์ไลน์นี่คือกล้องตัวแรกจะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาประมาณ 10 โมง59 นาทีเวลากล้องวงจรปิดมันไม่ตรงนะครับนี่มีเวลาจริงคืออยู่ด้านล่าง
ค่ะ
10โมง
อืม
59 ของวันที่ 11 พฤษภากระบะลุงพลขาไปเนี่ยกำลังขับรถไปส่งพระสุรัตน์มุ่งหน้าไปบริเวณแยกหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะฮะจากนั้น กล้องตัวถัดมาที่เราถอดออกมาได้ตามเวลาจริงคือ 11 โมง 36 นาทีตัวลุงพลป้าแตนตามอกป้าถอนตามอกเป็นสามีของป้าถอนแล้วก็พระสุรัตน์มาถึงบริเวณแยกหนองสูง ลงไปตรวจคัดกรองโควิด -19 ซึ่งตอนนั้นโควิดระบาดลงไปตรวจเสร็จปั๊บก็พาพระสุรัตน์ไปส่งถัดมาตอนบ่าย
อ๋อ
2:08 นาทีเป็นกล้องวงจรปิดนะครับช่วงจังหวะที่ลุงพลส่งพระสุรัตน์เสร็จแล้วกำลังขับกลับบ้านกกอกดูวงจรปิดตัวที่
ค่ะ
7 นะฮะ
อ๋อซึ่งในวงจรปิดก่อนนั้นเนี่ยในตัวนี้ตัวตอนศูนย์โควิดอันนี้มีรถอมรินทร์ทีวีด้วย
เราก็ไปทำข่าวตรงนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
เนี่ยฮะแล้วก็ดูนะฮะขากลับมา จะเห็นนะครับว่าตอนช่วงหลังจากไปส่งพระสุรัตน์กล้องวงจรปิดตัวที่ 7 นะครับ กลับบ้านกกอก ต่อมาฮะนี่ภาพนี้แล้วตอน 4 โมง 5 นาที ช่วงลุงพลขับกระบะออกมาจากบ้านกกอกไปบ้านกกตูม ต่อมาเป็นกล้องวงจรปิดที่มันต่อเนื่องกันมาเลยแล้วเราจะเห็นช่วงเวลาแต่ละ ชั่วโมงแต่ละชั่วโมงที่เห็นว่าลุงพลไปไหนบ้างตัวที่ 9 4 โมง 48 นาทีลุงพลมุ่งหน้ากลับบ้านกกอกนะครับคือใช้เวลาไปกลับเนี่ย43 นาที
ค่ะ
มันเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านกำลังค้นหาน้องชมพู่แต่เจ้าตัวก็บอกว่าไปช่วยค้นหาน้องชมพู่ด้วยนะแต่นี่หลักฐานที่ลุงพลเขาก็มีกล้องวงจรปิดมายืนยันว่าตัวเองอยู่บนรถกระบะกำลัง มุ่งหน้ากลับบ้านกกอก
วันนี้เราเลยส่งน้องณัฐภาคค่ะไปเดินทางสำรวจเขาเรียกย้อนรอยตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลยแม้ว่าคดีเนี่ยมันจะห่างกันมาทิ้งระยะเวลา3 ปีแล้วแต่ว่ามันยังสามารถตรวจสอบได้อยู่ว่าลักษณะเส้นทางตามเนี้ยตรงแล้วก็มีความชัดเจนแค่ไหนน้องณัฐภาคลงจุดเกิดเหตุเพื่อจะไปย้อนรอยดูเส้นทางนี้ค่ะ
ครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคืออยู่บริเวณตรงข้ามวัดกกตูมครับซึ่งจุดตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่สามารถจับภาพ รถของลุงพลขับผ่านในเส้นทางนี้ครับซึ่งช่วงเวลาของวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ครับ ช่วงเวลา 14:07 น.จะเห็นได้ว่ารถของลุงพลนะครับขับผ่านมาบริเวณจุดตรงนี้ซึ่งก่อนหน้านะฮะลุงพลอยู่ที่พื้นที่บ้านกกอกขับรถกระบะลงมาครับผ่านหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านกกตูมและย้อนลงไป ซึ่งไม่ทราบว่าลุงพลออกไปที่ไหนนะครับ จนกระทั่งเวลาอีกครั้งหนึ่งช่วงเวลา 14:50 น.จะเห็นได้ว่ารถของลุงพลที่เป็นรถกระบะคันเดิมย้อนกลับมาในถนนเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันจะเป็นเส้นที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะจับภาพรถของลุงพลขับขึ้นไปยัง หมู่บ้านกกอกครับ ตลอดระยะเวลา 43 นาทีที่หายไปครับซึ่งเราไม่ทราบว่าลุงพลเองเนี่ยเดินทางออกไปไหนและกลับเข้ามา
43 นาทีที่หายไปที่เราตรวจสอบได้เราตรวจสอบจากระยะเวลา
ใช่
แล้วไปนับคำนวณจากกล้องวงจรปิดน้องณัฐภาคเลยต้องไปตรวจสอบว่าเอ๊ะ43
ครับ
นาทีสำคัญเนี้ย หายไปไหน
ครับแล้วหลักฐานสำคัญขอทางซ้ายมือเป็นภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดตัวที่ 8 แล้วทางขวามือกล้องวงจรปิดตัวที่ 9 เดี๋ยวจะเห็นว่าความห่าง 43 นาทีเนี่ยลุงพลไปไหนท่ามกลางชาวบ้านที่เขากำลังไปตระเวนหาน้องชมพู่นี่ฮะเห็นไหมฮะภาพทางซ้ายมือ 4 โมง 7 นาทีตามเวลาจริงนะภาพทางขวามือ 4 โมง 50 43 นาทีนี้ลุงพลขับรถออกไปไหนไม่มีใครรู้แล้วตำรวจก็เอาข้อมูลตรงนี้มาจับพิรุธจับข้อสงสัยลุงพลว่าแกออกจากบ้านกกอก ออกไปไหนตอน 4 โมง 7 นาทีแล้วกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง 4 โมง 50 ไปไหนคือเนี่ยมันเป็นจุดพิรุธที่ตำรวจเนี่ย คือพยายามจะหาข้อมูลแล้วก็ต้องถามลุงพลสอบปากคำลุงพลซึ่งก็ยังไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้ชัดไปไหนและอยู่กับใครมีใครเป็นพยานยืนยันไหมว่าตัวเองอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นี่คือหลักฐานสำคัญนะฮะคุณผู้ชมครับที่มันเป็นส่วนหนึ่งในการมัดตัวแล้วนำมาสู่การตัดสินลุงพลเมื่อวันที่ 20 ธันวาที่ผ่านมา
วันนี้ค่ะนอกจากฝั่งของการตรวจสอบคดีทางด้านของอมรินทร์ทีวีตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วเรายังคงไปติดตามทางครอบครัวพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะพร้อมกับน้องสดิ้งลูกสาวคนโตวันนี้ค่ะพากันเดินทางไปที่ธาตุเก็บอัฐิของน้องชมพู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกจังหวัดมุกดาหารเนี่ยแหละค่ะเอานม
ขึ้นไปยังหมู่บ้านกกอกครับ ตลอดระยะเวลา 43 นาทีที่หายไปครับซึ่งเราไม่ทราบว่าลุงพลเองเนี่ยเดินทางออกไปไหนและกลับเข้ามา
43 นาทีที่หายไปที่เราตรวจสอบได้เราตรวจสอบจากระยะเวลา
ใช่
แล้วไปนับคำนวณจากกล้องวงจรปิดน้องณัฐภาคเลยต้องไปตรวจสอบว่าเอ๊ะ43
ครับ
นาทีสำคัญเนี้ย หายไปไหน
ครับแล้วหลักฐานสำคัญขอทางซ้ายมือเป็นภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดตัวที่ 8 แล้วทางขวามือกล้องวงจรปิดตัวที่ 9 เดี๋ยวจะเห็นว่าความห่าง 43 นาทีเนี่ยลุงพลไปไหนท่ามกลางชาวบ้านที่เขากำลังไปตระเวนหาน้องชมพู่นี่ฮะเห็นไหมฮะภาพทางซ้ายมือ 4 โมง 7 นาทีตามเวลาจริงนะภาพทางขวามือ 4 โมง 50 43 นาทีนี้ลุงพลขับรถออกไปไหนไม่มีใครรู้แล้วตำรวจก็เอาข้อมูลตรงนี้มาจับพิรุธจับข้อสงสัยลุงพลว่าแกออกจากบ้านกกอก ออกไปไหนตอน 4 โมง 7 นาทีแล้วกลับเข้ามา